สวัสดีครับทุกคนผม SKILL PLAY วันนี้ผมจะมานำเสนอภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The Marksman คนระห่ำพันธุ์ระอุ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมและรับฟังกันได้เลย เปิดฉากมาที่ฉากแรกมีเด็กชายคนหนึ่งกำลังเดินไปที่บ้านหลังหนึ่ง เด็กชายคนนี้มีชื่อว่ามิเกล เด็กคนนี้ก็ได้วางขนมไว้ที่หน้าบ้าน พร้อมกับเขียนชื่อว่าโลล่า และก็ได้มีเด็กชายคนหนึ่ง เดินมาพูดกับเด็กว่านายยังเด็กเกินไปสำหรับพี่สาวฉันมิเกล เขาไม่รู้ชื่อนายด้วยซ้ำ อีกหน่อยก็รู้เอง จากนั้นมิเกลก็กลับมาบ้าน ส่วนผู้หญิงคนนี้ก็คือแม่ของมิเกลนะครับ ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อยู่ๆ ก็มีสายโทรเข้ามาจากลุงของมิเกล ซึ่งเป็นพี่ชายของแม่มิเกล ลุงของมิเกลบอกให้แม่ของมิเกลพามิเกลหนี เพราะเขาถูกไล่ล่าจากพวกทำธุรกิจเถื่อน พอไปทำงานกับพวกมัน หลังจากวางสายทั้งสองคนก็พากันหนีออกจากบ้าน ตัดฉากมาที่นาโคลัสอาริโซนา ได้มีชายคนหนึ่งกำลังล่าสัตว์อยู่ เขามีชื่อว่าจิม ผมขอเรียกว่าพระเอกนะครับ พระเอกเคยเป็นอดีตทหารเก่าที่มีความสามารถสูง ไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธปืนสไนหลังจากเกษียณเขาก็ได้กลับมาใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แถบชายแดน ด้วยตัวคนเดียวกับหมาตัวหนึ่งเพราะภรรยาของเขาได้เสียชีวิตเมื่อปีที่แล้ว หลังจากล่าสัตว์เสร็จพระเอกก็กลับมาบ้าน และได้มีชายคนหนึ่งมาจากธนาคารมาบอกกับพระเอกว่าไร่ของพระเอกจะถูกประมูลขายภายใน 90 วัน ถ้าพระเอกไม่ไปใช้หนี้พระเอกก็บอกว่าขอเวลาอีกหน่อย พร้อมกับบอกว่าภูเขาทางด้านนั้น ผมโรยกระดูกเมียผมไว้ตรงนั้นเมื่อปีที่แล้ว หลังจากคุยจบชายคนนั้นก็กลับไป หลังจากนั้นพระเอกก็ไปขอทำงานเพื่อจะเอาเงินมาใช้หนี้แต่ว่าพวกเขาก็ไม่รับพระเอก เพราะว่าพระเอกแก่เกินไป จากนั้นพระเอกก็เอาสัตว์ที่เขาเลี้ยงมาขาย แต่ว่าเงินที่ได้มันก็ไม่พอใช้หนี้ ตกเย็นพระเอกเลยไปนั่งกินเหล้าที่ร้านเหล้าและได้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาพระเอก ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าซาร่าเป็นลูกสาวของพระเอก เธอเป็นถึงตำรวจชายแดน พระเอกก็ระบายความรู้สึกให้ลูกสาวฟังว่าคนเราทำงานมาทั้งชีวิตรับใช้ประเทศชาติจ่ายภาษีก็จ่าย แต่พอแก่มาโถงเยี่ยวสักอันก็ไม่มีพ่อต้องเสียบ้านเสียชีวิตที่เคยมี และเสียคนคนเดียวที่ทำให้ชีวิตพ่อมีค่าพอพูดจบลูกสาวก็พาพ่อกลับบ้าน พอมาถึงบ้านลูกสาวก็ถอดรองเท้าให้พ่อ แล้วส่งพ่อเขานอนพร้อมกับพูดว่าหนูก็คิดถึงแม่เหมือนกัน ตรัสสากมาที่สองแม่ลูกที่กำลังจะหนีข้ามพรมแดน แต่ว่าก็มีพวกค้ายามาตระเวนตรวจแถวนี้พอดีชายคนนี้เลยถอยกลับไปเพราะกลัวจะโดนฆ่าทิ้งให้สองแม่ลูกเดินทางกันไปต่อเองพอพวกนั้นขับรถผ่านไปสองแม่ลูกก็เลยพากันหนี แต่ก็ได้มีรั้วคั่นไว้ พวกนั้นก็วนรถกลับมาสองแม่ลูกก็เลยหารูที่จะข้ามไปจนเจอ และก็ได้ข้ามไปได้จนสำเร็จพอข้ามมาได้สำเร็จสองแม่ลูกก็มาตัดหน้ารถพระเอกที่กำลังขับมาพอดี พระเอกเลยลงมาจากรถแล้วพูดว่าเฮ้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 เธอเดินไปแบบนั้นไม่ได้นะ อีกหลายไมล์กว่าจะถึงถนนใหญ่ คุณจะช่วยเราเหรอ ฉันจะโทรหาตำรวจชายแดน ยาคายาคาคุณค่ายาคาได้โปรด สุดท้ายพระเอกก็โทรหาตำรวจชายแดน หลังจากวางสายพวกค้ายาก็มาถึง ไอ้โลนนี่เป็นหัวหน้านะครับ ผมขอเรียกว่าไอ้โลน พวกมันขอให้พระเอกส่งตัวสองแม่ลูกกลับมาให้ แต่ว่าพระเอกก็ไม่ยอมส่ง เมื่อการเจรจาไม่สำเร็จทั้งสองฝั่ง ก็ใช้อาวุธปืนยิงใส่กันอย่างดุเดือด พระเอกได้ยิงน้องชายของไอ้โลนตาย ส่วนพระเอกก็ขับรถหนี พอขับมาได้สักพักก็ได้รู้ว่าแม่ของเด็กโดนยิงจนเสียชีวิตก่อนตายแม่ของเด็กได้ขอให้พระเอกพาเด็กไปส่งให้ญาติในชิคาโกให้หน่อย พระเอกก็เลยตอบตกลง จากนั้นตำรวจก็มาถึง และได้พาตัวเด็กไป ส่วนพระเอกก็ไปให้ปากคำจากนั้นเขาก็กลับมานอนในรถจนถึงเช้า พระเอกได้เห็นกระเป๋าเงินที่แม่เด็กถือมาด้วยอยู่ในรถพอดี พอเปิดดูก็ได้เห็นเงินเต็มกระเป๋า จากนั้นพระเอกก็ขับรถกลับบ้าน ในขณะที่กำลังขับรถอยู่นั้นพระเอกก็นึกถึงคำขอสุดท้ายที่แม่ของเด็กขอก่อนตาย และได้วนรถกลับมาพาตัวเด็กหนี พวกไอ้โล้นที่จอดรถดูอยู่ ก็ได้เห็นพระเอกกำลังพาเด็กหนี และได้ข้ามฝั่งมาตอนที่ผ่านด่านตำรวจได้ตรวจสอบบัตรประชาชนของพวกมัน แต่ว่าบัตรประชาชนของพวกมันไม่ตรงปก ตำรวจได้เห็นรอยสักที่แขนของพวกมัน เลยไม่อยากยุ่งด้วย เลยให้ผ่านไป การไล่ล่าก็ได้เริ่มขึ้น จากนั้นพระเอกก็มาเก็บของที่บ้าน เพื่อจะพาเด็กไปส่งที่ชิคาโก พอกำลังจะขึ้นรถ เด็กก็ไม่อยู่ในรถแล้ว แต่ว่าพระเอกก็ตามกลับมาได้ พร้อมกับบอกกับเด็กว่าฉันจะช่วยแก ในขณะที่กำลังขับรถอยู่นั้น เด็กก็นั่งเงียบไม่พูดไม่จาอะไร พระเอกก็พยายามคุยด้วย เด็กก็ทำท่าไม่เข้าใจ จากนั้นพวกไอ้โล้นก็มาถึงที่บ้านพระเอก และได้เข้าไปค้นในบ้านของพระเอก ไอ้โล้นได้หยิบเอาดาวของพระเอกพร้อมกับเดินออกมาจากบ้านและสั่งให้ลูกน้องเผาบ้านทิ้ง พอขับรถมาได้สักพัก พระเอกก็แวะใส่น้ำมันพร้อมกับเดินเข้าไปซื้อสมุดแผนที่โดยใช้บัตรเครดิต แต่หารู้ไหมว่าไอ้โล้นได้ตรวจสอบการใช้บัตรเครดิตของพระเอกอยู่ พอได้รู้ว่าพระเอกอยู่ไหน มันก็ได้เริ่มออกไล่ล่าพระเอก พระเอกได้โทรหาลูกสาว ฮัลโหล นี่พ่อเองนะ พ่อไม่เป็นไรนะ ใช่ พ่อไม่เป็นไร พ่อคิดยังไงถึงพาเด็กคนนั้นออกไป พวกมันจะฆ่าเขา พวกที่ฆ่าแม่เขา มันดักรอเขาอยู่ที่พรมแดน พ่อควรจะพาเด็กคนนั้นกลับมาเดี๋ยวนี้ พ่อพาเขากลับไปไม่ได้ ทำไม พ่อสัญญากับแม่เขาไว้ พ่อพังนะ เราส่งเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านพ่อ มันถูกเผาจนเรียบจากพวกไอ้โล้น พระเอกโกรธมาก ได้วางสายและกลับขึ้นรถมา พร้อมกับพูดกับเด็กว่า ให้ตายเถอะวะ ทำไมนายต้องเข้ามาที่บ้านฉันพอดีด้วย แกควรจะขอบคุณฉันนะ ที่ฉันช่วยแกอยู่นี่ เด็กคนนั้นที่นั่งเงียบมาตลอดก็ได้พูดตอบกลับมาว่า ผมไม่ได้อยากอยู่ประเทศโง่ๆของคุณสักหน่อย เมื่อพระเอกเห็นเด็กพูดได้อย่างนั้น ก็พูดมาว่า โถ ดูสิ แกพูดได้ พอขับรถมาได้สักพักรถพระเอกก็เกิดเสียขึ้นมา พระเอกเลยเอารถไปซ่อม ช่างซ่อมก็บอกว่ารอถึงวันพรุ่งนี้ถึงจะซ่อมเสร็จ เพราะตอนนี้ร้านปิดแล้ว ทางฝั่งไอ้โล้นก็มาถึงที่ร้านพระเอกซื้อของ ไอ้โล้นได้เดินเข้าไปที่ร้าน และได้ถามแคชเชียร์ แคชเชียร์ก็ตอบว่าไม่รู้ แต่ไอ้โล้นก็ได้ฆ่าเธอ เพื่อจะเปิดดูกล้องวงจรปิด เมื่อรู้ว่าพระเอกไปทางไหน พวกมันก็ได้เริ่มไล่ล่าพระเอก ตอนเช้าพระเอกได้มาเอารถและได้ออกเดินทาง ในขณะที่กำลังขับรถอยู่นั้น พระเอกให้เด็กดูแผนที่ให้ เด็กก็ได้หมายแผนที่ที่จะไปเป็นชิคาโก พอขับรถมาได้สักพักก็มีตำรวจขับรถไล่พระเอกและบอกให้พระเอกหยุด จากนั้นตำรวจก็ได้เริ่มมาถามพระเอกขอใบขับขี่หน่อย พร้อมกับพูดว่าดูเหมือนคุณจะประสบอุบัติเหตุนะ พอดูรูที่รถคุณถูกยิง พระเอกเลยตอบว่าใช่ ตำรวจเลยถามเด็กว่าวันนี้เป็นไงบ้างไอ้หนู เด็กก็เลยตอบว่าโอเค ตำรวจเลยถามต่อว่าคุณมีอาวุธมาด้วยหรือเปล่า มีจุด45อยู่ใต้เบาะและมีไรเฟิลที่ท้ายเบาะขึ้นทะเบียนทั้งคู่ตำรวจเลยให้พระเอกลงมาจากรถพร้อมกับบอกพระเอกว่าอย่าคุยกับเด็กและให้พระเอกไปนั่งที่รถตำรวจแทนจากนั้นตำรวจก็เดินไปที่รถของพระเอกและได้โทรหาใครบางคนหลังจากวางสายก็บอกให้พระเอกกลับไปนั่งรอที่รถเหมือนเดิมพระเอกเลยถามว่าคุณอยากคุยกับเด็กทำไมไม่คุยกับเขาแต่ตำรวจก็บอกว่าให้พระเอกเข้าไปนั่งรอที่รถพระเอกเลยถามว่ามันจ่ายสินบนเท่าไหร่ให้ทรยศต่อหน้าที่นายส่งเราให้มันมันจะฆ่าเราตำรวจเลยควักปืนออกมาเกียมจะเหนี่ยวไกแต่ว่าพระเอกก็จับไว้ทันทั้งสองคนได้ต่อสู้กันเป็นฝ่ายพระเอกที่ชนะโดยการต่อยหน้าตำรวจไป2ทีจนตำรวจสลบจากนั้นพระเอกก็ขับรถมาซ่อนไว้โดยไม่รู้เลยว่าตัวเองทำแผนที่หล่นไว้พระเอกกับเด็กได้แอบดูไอ้โลนที่กำลังมาถึงพอมาถึงพวกมันก็ได้ถามตำรวจว่าพวกมันอยู่ไหนตำรวจก็ตอบว่าฉันไม่รู้พวกมันเลยทำการยิงตำรวจทิ้งและได้กลับขึ้นรถแต่ในขณะที่กำลังจะขึ้นรถอยู่นั้นไอ้โลนก็เก็บสมุดแผนที่ได้ตกเย็นพระเอกก็ได้มาพักที่โรงแรมกับเด็กทั้งสองคนคุยกันเรื่อยเปื่อยในขณะที่กำลังนอนอยู่นั้นหมาของพระเอกก็อยากออกไปเดินเล่นที่ข้างนอกพระเอกเลยเปิดประตูให้พระเอกได้มองไปที่ห้องตรงข้ามได้เห็นพวกไอ้โลนที่กำลังมาถึงและกำลังฆ่าเจ้าของโรงแรมอยู่พระเอกเลยโทรเรียกตำรวจและได้พาเด็กหนีออกทางหน้าต่างพวกไอ้โลนก็ตามมาทันพระเอกเลยแอบอยู่ในป่าไอ้โลนเลยตะโกนเรียกพระเอกแล้วพูดว่าฉันจะฆ่าแกลูกน้องไอ้โลนก็บอกให้ไอ้โลนกลับก่อนเพราะตำรวจกำลังมาถึงพระเอกบอกให้เด็กไปรอที่รถก่อนเพราะเขาจะไปรับหมาพอเขากลับไปที่โรงแรมอีกครั้งเขาก็ได้เห็นหมาของเขาโดนไอ้โลนยิงต่อหน้าต่อตา เขาได้อุ้มเอาร่างที่ไร้วิญญาณของหมาเขามาไว้ที่ท้ายรถเด็กเลยพูดกับเขาว่าผมเสียใจด้วยรุ่งเช้าทั้งสองคนได้ขุดหลุมฝังศพให้หมาและได้ออกเดินทางต่อถัดมาทางฝั่งไอ้โลนพวกไอ้โลนไม่รู้จะตามพระเอกจากที่ไหนมีลูกน้องไอ้โลนคนหนึ่งหยิบแผนที่ที่ไอ้โลนเก็บได้ขึ้นมาดูเห็นว่าในแผนที่มันหมายไปที่ชิคาโกไอ้โลนเลยโทรหาเพื่อนที่ชิคาโกให้ดักดูพระเอกให้วันต่อมาพระเอกก็มาถึงชิคาโกและได้รู้ว่ามีพวกเพื่อนไอ้โลนดักดูอยู่พระเอกเลยเปลี่ยนเส้นทางเพื่อนของไอ้โลนก็ได้รู้ว่าพระเอกมาถึงแล้วและได้โทรบอกไอ้โลนสุดท้ายทั้งสองคนได้ขับรถมาเจอกันทั้งสองฝั่งได้ขับรถเร่งความเร็วสูงตัดหน้ากันแต่เป็นพระเอกที่เบรกและถอยรถกลับส่วนไอ้โลนก็ขับรถตามมาพอพระเอกขับรถมาได้สักพักรถพระเอกก็เสียพระเอกจอดรถแล้วเอาปืนสไนมาเกียมจะยิงพวกไอ้โลนที่ขับรถมาไม่นานพวกไอ้โลนก็ขับรถมานัดแรกพระเอกได้ยิงไปที่คนขับรถตายคาที่ทำให้รถเสียหลักแต่ว่าไอ้โลนก็บังคับรถไว้ได้นัดที่2พระเอกได้ยิงไปที่ยางรถทำให้รถพลิกคว่ำแต่ว่าพวกมันก็ยังไม่ตายและได้ยิงปืนใส่พระเอกพระเอกกับเด็กเลยพากันหนีมาที่ไร่แห่งหนึ่งพระเอกได้แอบยิงพวกไอ้โลนได้1คนพวกมันเลยยิงสวนกลับมาพระเอกเลยให้เด็กนับ1ถึง30แล้วยิงปืนออกไป2นัดส่วนพระเอกก็แอบมาดักยิงอยู่อีกที่พอถึง30เด็กก็ยิงปืนออกไป2นัดส่วนพระเอกก็ดักยิง ลูกน้องไอ้โลนจนตาย ตอนนี้เหลือไอ้โลนแค่คนเดียว จากนั้นพระเอกก็กลับมา และได้พบว่าไอ้โลนจับเด็กเป็นตัวประกัน พร้อมกับบังคับให้เด็กยิงปืนใส่พระเอก แต่ว่าเด็กก็ไม่ทำ และได้ปลดแม็กกระสุนออก พระเอกเลยฉวยโอกาสนี้เข้าไปต่อสู้กับมัน ในขณะที่กำลังต่อสู้กันอยู่นั้น เด็กก็ได้เล็งปืนไปที่ไอ้โลน แต่พระเอกก็บอกอย่ายิงนะ เอาปืนมาให้ซัน พระเอกหยิบปืนได้ ก็ได้ยิงใส่ไอ้โลน พระเอกเป็นฝ่ายชนะ แต่ว่าก็บาดเจ็บหนักพอสมควร วันต่อมาพระเอกก็พาเด็กมาส่งให้ญาติที่ชิคาโกจนถึง พร้อมกับให้ดาวแก่เด็ก ส่วนพระเอกก็กลับขึ้นรถเมล์และได้หมดลมหายใจลงเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว หนังก็ตัดจบเป็นไงบ้างล่ะครับ มาถึงจุดนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย